สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสุผู้สุคน เอฟซีเก่า เอฟซีใหม่ นี่ก็เข้าโคกเข้าป่าอีกมื้อนึงครับ หลังจากเมื่อวานพาพี่น้องไปขุดขี้โปม วานขุดขี้โปมก็ถือว่าหมานอยู่ครับ นี่ก็พาพี่น้องเข้าป่าอีกตามเคย
ป่าหาเห็ดอีกแล้ว
ครับ ไปลุ้นมื้อนี้สิหมานส่ำใดครับ เห็ดก็เริ่มน้อยแน่แล้วครับ เริ่มห่างๆ แต่คนนี่บ่ยอมห่างเด้อครับ <laughs> แต่ละป่า คนยังหนาตาคือเก่าอยู่ แต่เห็ดเพิ่นก็เริ่มห่างแน่ ไปครับ ไปลุยกันเลยครับ ว่ามื้อนี้ตาเพ็งกับญาติสิหมานส่ำใด คือเก่าแล้วครับ เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจช่องตาเพ็งสายเลาะ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กอแดงครับ สองดอกสวยๆ อีกดอกหนึ่งครับ อู้ ดอกหนาดอกแข็งดีนะครับนี่ ก็อีกดอกครับ ปุนตาปุนตาเด้อ ห้าดอกแล้วครับ ไข่ขาวครับ จุ่มนี้สวยงามครับ จุ่มน้อยก็บ่แพ้จุ่มใหญ่เด้อครับ สี่ดอกครับ เห็ดกอ ไข่เขียวครับ บานมาตุ่มน้อยครับ ไข่ขาวอีกจุ่มครับ จุ่มน้อยๆ ตลอด สี่ดอกครับ สี่ดอก สี่ดอก อุ้ย อีกสามครับ
กอแดง
ไข่ขาวครับ ดอกเดียวบ่มีหมู่ มีสองครับ ดอกที่สามบ่ได้ไปทางเขาแล้ว ดอกนี้ไปทางเขา ไข่ละโงกครับ มันก็แดงอยู่แล้วครับ
พ้อหมู่หนึ่งเด้อพี่น้อง มันออกย้ายออกห่างไป นี่ ก็ตีเอาละวัน
เป็นหมู่พุ่น ทั้งพุ่นงามครับ สองดอก สามดอก อู้ แต่ดอกใหญ่
ๆ มีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ นี่ พูด
ดอกใหญ่ๆ เบ้อเร่อเลย ดอกนี้ก็สวยงามครับ ดอกมันก็ดอกใหญ่ เออ
อุ้ย ปานเห็ดไข่
คู่กันเลยครับ
บุด
แต่ดอกใหญ่ๆ เลยครับหมู่นี่ หมู่นี้แต่ดอกใหญ่ๆ ครับ เอาบ่ทันหมดครับ ใหญ่มาทั้งพี้สี่ห้าดอก ทั้งพุ่นสอง ญาติ คู่กันสอง
เออ
ทางนี้อีกสองยังไม่หมด สอง สาม
หมู่นี้
หมู่นี้
งามคักเลย
หมู่นี้พอแกงเลยครับ หมู่นี้ หมู่เดียวพอแกง ดอกสุดท้ายครับ
ของเคยกินนะ
ตรงนี้สาม เขียวครับ
จุ่มหนึ่งสวยๆ พี่น้อง
สองตุ่มสวยๆ ครับ สามพูน ตุ่มหนึ่งแนมเห็น ตุ่มหนึ่งใต้ใบไม้ โอ้ ใกล้ๆ ขากับดอกเกือบส่ำกันเลยครับ
ใบไม้บังข่อยแนมบ่เห็นซ้ำ
สวยงามมากครับ ดอกครับ โอ้ สวยงาม ไข่เขียวครับ กำลังบาน
บานหนึ่งก็จุ่มหนึ่งเด้อ
ไข่จุ่มทางไหน
ข้างหลัง
ลูกคุณอีกคู่หนึ่ง บานกับจุ่ม คู่กันเลย เห็นบ่คุณ นี่ทั้งบานทั้งตูมคู่กันเลย
จุ่ม
จุ่มหน่อยครับ จุ่มหนึ่งครับ จุ่มนี่เกือบเหยียบเจ้าของครับ สอง คู่แฝด ไข่เขียวด้วยครับ ตุ่มกำลังงามครับ มาเลยครับ ตัวนี้ดอกครับ ไม้กำลังงามๆ ครับ บานน้อยๆ ก็กำลังสวย ขายาว โงกขี้เถ้าครับ หรือว่าละโงกขี้เถ้า
โอ้ ดอกเดียว บ่มีหมู่เลย
ตุ่มงามๆ อีกแล้วครับผม ตุ่มหน่อยนึงครับ หวานหม่องนี้สองดอกครับ ตูมและบาน ข้าวแป้งกะดอกงามคักเลยครับ ดอกน้อยเพิ่น ผึ้งหวานอีกสองดอกครับ นั่นแหละเพิ่นก็ยังมีให้เก็บอยู่ครับ บ่ทันวายซะทีเดียวเลย มีอีกสองครับ สิมีแนวน้อยแนวใหญ่ แต่รสชาติไม่แตกต่างกัน ดอกมันจะสวยขึ้นมาหน่อยครับ อีกสองครับ ละโงกเหลืองหม่องนี้สามตูมครับ ตูมน้อยเพิ่น ผึ้งหวานดอกหนึ่ง แต่กระตองฝากระตาไปก่อน ไข่ขาวครับ แป้งครับ สองดอก เลาะไปเรื่อยครับ ป่าสอง ป่าสาม บ่เคยหมานอยู่ป่าเดียว <laughs> คนหลาย สรุปผลงานของเรามื้อนี้ครับ ถือว่าหมานอีกมื้อหนึ่งอยู่ครับ มื้อนี้ก็จะเป็นเห็ดรวมส่วนหลายครับ มีเห็ดไข่เขียว ไข่ขาว มื้อนี้เห็ดละโงกมีสามดอก เห็ดนาแลก็ได้บ่หลายครับ เห็ดข้าวแป้ง เห็ดกอ เห็ดกอสิหลายกว่าหมู่มื้อนี้
เห็ดกอแดงได้หมู่ใหญ่หนึ่งเนาะ
ได้หมู่หนึ่งพอแกงเลยนะครับ เห็ดก็เริ่มห่างๆแล้วครับ แต่คนบ่ยอมห่างเด้อครับ คนหนาตาซุมื้อ <laughs> แต่ส่ำนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ ว่าแต่สิบ่หมานปานนี้ ฝากพี่น้องกลับบ้านแล้วครับ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ็งกะญาติมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ครับผม ที่เป็นกำลังใจตาเพ็งกะญาติมาตลอดครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ มื้อนี้ก็หมานได้กะต่าหนึ่งอยู่ครับ ลุ้นเบิ่งว่าจะไปทางใดมื้ออื่น ฝนเหือด ฝนเซาแล้ว แดดออก เพิ่นอาจสิผุขึ้นมาใหม่ก็บ่แน่ครับ เห็ดแถวบ้าน บ่ทันได้เดินทางไกลอยู่ครับช่วงนี้ บ่มีป่าสิไปเลาะ
เลาะแถวบ้านก่อนแหละเนาะ
ครับ เห็ดยังบ่ทันบูม
กลับบ้านละค่ะ
พบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ